วันนี้ก็มารดน้ำต้นกะเพราครับ งามๆรดด้วยสายยางฉีด ผมให้ทั่ว บริเวณแปลง กะเพราก็จะกำลังงามดีครับช่วงนี้ เราต้องรดน้ำหน้าร้อนนี้รดทุกวัน แมลงก็มาบินกันว่อนเลยครับแต่ว่าเจอน้ำหมักไล่แมลงเข้าไป2 วันก่อน ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าฝาด มีรสฝาด มีรสเมา จากใบสะเดาหมัก และน้ำยาเส้น แต่ต้องฉีดพ่นทุก3 วัน ถ้าให้ดี พริกก็มีครับออกดอก ออกผลพอได้เก็บกิน ขึ้นแทรกมาเองครับไม่ได้ปลูก เพราะว่าปีกายนี้ปลูกพริกในแปลงนี้เมล็ดเขาก็ตกที่ดิน พอได้ความชื้นจากการรดน้ำก็ขึ้นมา ออกเม็ดออกผลนี่ครับ ต้นจะบางต้นก็โต บางต้นเขาเจอร่ม ก็โตไม่ได้ แต่ออกเม็ดออกผลทุกต้น รดกันง่ายๆครับ ใช้สายยางฉีดแบบนี้ พริกก็มีทั่วไป ขึ้นมาเองก็ปล่อยโหระพาก็มี โหระพาก็ไม่ได้ปลูกครับ มีเชื้อเก่าคือเมล็ดหล่นไว้ที่เคยมีต้นเมื่อปีก่อน ในสวนปลูก หาเมล็ดมาปลูกปีเดียวที่เหนื่อยปีต่อไปเขาจะขึ้นมา แต่กะเพราเราปลูกนะครับถ้าไม่ปลูกก็ไม่ขึ้น ปุ๋ยไม่เคยใส่ครับ ใช้แต่การปรุงดิน ด้วยขี้วัวหมัก หรือขี้วัวแห้ง แล้วแต่เราจะใช้สูตรไหน บวกกับน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ น้ำหมักผลไม้น้ำหมัก น้ำซาวข้าวน้ำฮอร์โมนไข่ใช้ได้หมดครับ ก็พามาดูแปลง กะเพราอีกแปลงหนึ่งก็ปลูกหลายๆแปลงครับ ก็มีทุกอย่างทั้งพริกทั้งมะเขือขึ้นมาแทรกๆทั่วไป เก็บขายได้ทุกวันครับ อันนี้ก็จะเยอะหน่อย